สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Poke Saga นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนครับมาดูระบบเกมเกี่ยวกับเรื่อง การท้าทายยิมข้ามเซิร์ฟแล้วกันนะครับเดี๋ยว จะเป็นยังไงมาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปในวันนี้ก็ฝากกด like ครับผมกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องนั่นเลยกันนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเรามาเริ่ม กันที่หัวข้อยิมข้ามเซิร์ฟแล้วกันนะครับ เดี๋ยวหาหัวข้อยิมข้ามเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะครับ โอเคน่าอยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ได้อยู่ในหัวข้อข้างใน นะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกอ๋อนี่เจอแล้ว ตึ้งนี่ไง โอเคเมื่อเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมียิมนะครับทั้งหมด8ยิมนะครับซึ่งยิมต่างๆเนี่ย มันจะมีธาตุของแต่ละยิมนะครับ เราจะต้องจัด pokemon ตามธาตุนั้นๆนะครับเพื่อเข้าไปต่อสู้นะครับแล้วก็แย่งชิงนะครับตัวปั๊มนะครับอย่างเงี้ยมันเป็นยิมโรงงานนะครับชื่อว่าโรงงานนะเป็น pokemon ธาตุต่อสู้ทั้งหมดนะครับเราจะต้องเอาธาตุต่อสู้เข้าไปลงนะครับรางวัลก็คือตัวปั๊มนะครับแล้วก็เงินแล้วก็บัตร EXP นะครับ ต่อไปครับเป็น บ้านหลังตากลมนะครับก็คือเป็นยิมเกี่ยวกับ pokemon พลังจิตนะครับ ต่อมาครับผมทางงูนะครับก็เป็น ยิม pokemon แฟรี่นะครับ ยิมถัดไปก็คือหออุ่นนะครับก็เป็น pokemon ธาตุบินนะครับ ต่อไปเลลิกนะครับเป็น pokemon ธาตุไฟฟ้านะครับ ต่อมายิมราชวังนะครับก็เป็น pokemon พิษนะฮะ แล้วก็หอทองนะครับเป็น pokemon มังกรนะครับ แล้วก็สุสานครับเป็น pokemon ธาตุ normal นะครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูในสักยิมหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูระบบการต่อสู้นิดนึง นี่ครับเมื่อเข้ามาก็จะมี ผู้ครอบครองยิมหลายคนเลยครับมันก็จะแบ่งจำแนกเป็นหลายๆสีนะครับซึ่งสีเขียวเป็นระดับต่ำสุดนะ ก็แนะนำนะครับให้ทุกคนครับมาครอบครองระดับสีเขียวก็พอนะครับซึ่งสีเขียวเนี่ยก็จะเพียงพอที่จะ เก็บตัวปั๊มเอาไป อัพ Z Ring ได้พอสมควรนะครับเราไม่ต้องไปอยู่สีเขียวสีม่วงสีทอง ทั้งหมดแล้วครับเพราะว่ามันจะอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับซึ่งเนี่ยอย่างที่บอกครับ มันจะแบ่งเป็นรอบๆนะครับก็คือ1รอบนะครับจนถึงประมาณ40รอบนะ ถ้าเราอยู่ได้ถึงรอบที่40นะมันจะเป็นเวลานะครับเราจะได้ เหรียญปั๊มนี่ประมาณ 300-400 เหรียญเลยครับต่อ1ยิมนะซึ่งเยอะพอสมควรแล้วก็ได้บัตร EXP ระดับต่ำประมาณ100กว่าใบนะฮะ คือปกติอ่ะผมอ่ะถ้าเกิดผมเล่นเนี่ยผมก็จะอยู่ประมาณสีเขียวก็พอนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ได้ถึงระดับ40เลยนะครับเราก็มากดรับของทีเดียวนะแต่ถ้าเกิดใคร ไปอยู่สีฟ้ามั่งสีม่วงมั่งไปสู้ได้ครั้งหนึ่งมันจะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวครับอยู่ประมาณไม่กี่ turn มันก็จะเด้งออกให้ไปสู้ใหม่นะครับซึ่งมันเสียเวลานะครับ อย่างเงี้ยเราทิ้งไว้เลยทั้งอาทิตย์นะครับอยู่สีเขียวทั้งอาทิตย์แล้วก็ได้เหรียญปั๊มมาเพียบเลยครับโอเคผมลองเข้าไปสู้ให้ดูครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นยิม Fairy นะครับก็ให้เราเลือก pokemon ธาตุ Fairy ทั้งหมดเลยครับ3ตัวนะ ก็ไปลงได้เลยครับต่อสู้ครับแล้วก็เลือกตัวช่วยเหลือนะครับ ไปลุยกันเลยครับ ถ้าเราชนะ คนครอบครองยิมสีเขียวตรงนี้ครับที่เป็นระดับสีเขียวเนาะเราก็จะเข้าไปแทนที่เขานะครับ เราก็ยืนระยะให้ได้ ยาวนานที่สุดนะครับให้ได้รอบที่ต้องการนะ ยืนไปถึงรอบสุดท้ายก็ได้ครับ เราก็ได้ของรางวัลที่เราต้องการนะเป็นตัวปั๊มนะครับ อย่างที่บอกครับแค่สีเขียวก็พอครับแนะนำแค่สีเขียวครับ แค่สีเขียวก็เพียงพอนี่ครับตอนนี้เรา ครอบครอง ยิมนี้ครับระดับสีเขียวอยู่นะครับ เราสามารถกดรับของรางวัลได้นะครับ เมื่อถึงรอบที่มันต้องการนะนี่ครับมันจะมีเวลาครับประมาณ10นาทีนะ เราก็มากดรับของได้มันจะกระโดดเป็นกลุ่มที่2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆนะครับ ปริมาณรางวัลที่เราได้ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามรอบที่มันรอนะครับ แล้วก็พอครบ1สัปดาห์นะครับไอตัวปั๊มมันจะเด้งอัตโนมัตินะครับเราต้องเข้าไปต่อสู้ใหม่นะครับมันจะอยู่ได้แค่1สัปดาห์นะครับพอเริ่มสัปดาห์ใหม่เราก็ต้องไปสู้ใหม่นะครับ นี่ครับอย่างเงี้ยผมค้างไว้สัปดาห์ที่แล้วผมก็ต้องมากดรับของก่อนรับแล้วก็เข้าไปสู้ใหม่เพื่อครอบครอง สีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ทุกคนครับมาสู้ครับ ครอบครองให้ครบทุกยิมนะฮะ8ยิมแค่ระดับสีเขียวก็พอนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ เหรียญปั๊มนะครับ ครบทุกยิมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบดูแล้วกันนะว่าไอเหรียญปั๊มเนี่ยมันเอาไปทำอะไรนะครับโอเคเราออกไปเลยครับ ก็ให้ทุกคนครับเข้า มาที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับเลี้ยงดูนะแล้วก็เลือกไปที่ สร้อยข้อมือ Z นะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไป ตาสัญลักษณ์อันนึงแล้วกันมันมีอยู่3แถวนะ อันนี้ก็ได้ครับ กดเข้าไปนะฮะกดจิ้มเข้าไปในตัว Z Ring นะครับ มันจะเข้ามาหน้าต่างให้เรา อัปเกรดนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้อัปเกรดก็คือคริสตัลสีทองนะครับ การที่เราจะได้คริสตัลสีทองเนี่ยต้องเอาตัวปั๊มของ8ยิมนะครับมารวมก่อนนะมาหลอมรวมกันผสมตัวปั๊มนะครับ อย่างเงี้ยตัวปั๊มจาก8ยิมที่เราได้มาเนาะ มีได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ เราสามารถแบ่งเฉลี่ยได้นะครับโดยการใช้ เหรียญปั๊มของยิมอื่นนะ แลกเป็นเหรียญปั๊มของยิมที่เราไม่มีก็ได้นะครับเพื่อเฉลี่ย ให้มันมีเท่าๆกันนะครับ เพื่อที่จะสามารถปั๊มนะครับเป็น คริสตัลสีทองได้นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการอัพ Z Ring นะครับอย่างเงี้ยผมก็กดแลกได้เลยมันจะมีแลก1หน่วยแลก10หน่วยแลก100หน่วยแลก1,000หน่วยก็ว่าไปนะฮะ เราก็แลกให้มัน balance นะครับ8ยิมเท่ากันถ้าเกิด เราไปสู้ยิมครับแล้วได้เหรียญปั๊มมาเท่าๆกันนะครับเราก็กดรวมครั้งเดียวก็คือจบนะฮะแต่นี้คือผมได้มั่งไม่ได้มั่งเด้งออกมั่งอะไรเงี้ยครับตามสภาพนะครับหรือบางยิมก็ลืมเข้าไปสู้นะครับพอมันพ้นสัปดาห์มันก็เด้งออกก็ไม่ได้เข้าไปดูนะฮะ นี่ครับเราก็กดปั๊มไปพอ balance ปุ๊บเราก็กดปั๊มปั๊มปั๊มไปเรื่อยครับ ผสมออกมานะครับเป็น คริสตัลสีทองนะฮะ นี่ครับ เป็นตัวปั๊ม Z แล้วกันเรียกตัวปั๊ม Z สีทองแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ก็ได้มาหลายอันแล้วครับ นี่ครับปั๊มจนกว่ามันจะหมดนะฮะจนกว่ามันจะปั๊มไม่ได้จนกว่าจะขึ้นสีแดงทั้งหมดนะฮะ เราก็กดแลกไปแล้วกดปั๊มแลกไป เนี่ยแลกผสมแลกผสมแลกผสมเนี่ยไล่ไปเรื่อย จนมันไม่เหลือละอย่างเงี้ยคือไม่ได้ละ ไม่มีอะไรแลกละ หลังจากนั้นก็ back กลับไปนะครับ ก็ให้ทุกคนครับไปที่ Z Ring ใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดกันนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ Z Ring ที่เราต้องการนะครับ กดจิ้มเข้าไปเลยครับ นี่ครับเรามีทั้งหมด97อันนะครับ ก็จะมีการอัปเกรดทีละ1กับทีละ10นะครับซึ่ง1เม็ดนะครับจะให้ EP 100 แต้มนะครับ เราก็ลองกดดูนี่ครับ กดทีละ10ก็ได้1,000นะครับ ตอนนี้ผมต้องการประมาณ10,000กว่านะถึงจะอัพเป็นเลเวล13นะครับตอนนี้อยู่ที่เลเวล12นะครับ นี่ครับก็หมดละอัพไม่ได้แล้วก็ให้ทุกคนครับไปทำการ เก็บตัวปั๊มมาแล้วก็มาผสมเป็นตัวปั๊ม Z ใหม่นะครับ นี่ครับ ระดับถัดไปนะครับ ที่มันทึบๆวงกลมเนี่ย มันก็ต้องไต่ระดับไปเรื่อยเป็นเลเวล20 30ไปเรื่อยนะครับส่วนนี้ครับเป็นวิธีการล้างนะล้าง status นะครับ ก็เราสามารถใช้หิน meteor ครับ เป็นหินอุกกาบาตนะ มาล้าง stat ได้นะครับ เนี่ยกดล้างครับถ้าไม่พอใจก็ไม่เอาครับถ้าพอใจก็เปลี่ยนได้นะครับตอนนี้ทางด้านซ้ายมือเป็น stat ปัจจุบันนะครับคือผมก็ save ไว้ดีแล้วนะครับ มันยากที่จะมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือเสียครั้งละ5นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปล็อกกุญแจมันนะครับมันจะเพิ่มเป็น15นะ แต่ถ้าเราล็อกอันที่2นะครับมันจะกลายเป็น30นะครับผม ก็คือล็อกได้3อัน2อันนะครับ ห้ามล็อกถึง3นะมันไม่ให้ล็อกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราก็ต้องปลดล็อกไปเรื่อยนะให้มันเป็นสีทั้งหมดนะครับ ตอนนี้มันเป็นสีเทา2อันข้างล่างเนาะ เพราะว่าเลเวลยังไม่ถึงนะ ตอนนี้ผมเลเวล12 เองนะฮะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มพลังของ pokemon เราทั้งทีมนะครับ ก็ไปหาทำก็ได้นะสำหรับวิธีท้าทายยิมข้ามเซิร์ฟนะครับ แล้วก็การอัพ Z Ring นะครับ ก็ที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share นะกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม see you again นะ สวัสดีครับ